แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับอัลฟองโซเดวิสครับล่าสุดครับก็มีรายงานข่าวว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่แมนยูมีการสอบถามเบื้องต้นไปยังเอเย่นของทางอัลฟองโซเดวิสแล้วนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ในรอบกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวของการย้ายตัวของนักเตะนะครับนั่นก็คืออัลฟองโซเดวิสครับมีการถูกนำมาเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่อัลฟองโซเดวิสครับเหลือสัญญาปีสุดท้ายกับบาเยิร์นมิวนิกครับแล้วก็ตอนนี้การต่อสัญญาฉบับใหม่มันก็ยังไม่คืบหน้านะครับนั่นก็เลยมีการจับมาเชื่อมโยงกันนะครับระหว่างแมนยูกับทางอัลฟองโซเดวิสครับรวมไปถึงสโมสรอย่างเรอัลมาดริดด้วยนะครับรวมไปถึงบาร์เซโลนาแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานนะครับจากสกายสปอร์ตของเยอรมันนะครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่าฟอเรียนเพทเทนแบกนะครับก็มีการรายงานเลยนะครับว่าในเวลานี้นะครับกับข่าวลือที่มันออกมาไม่ว่าจะเป็นแมนยูเรอัลมาดริดบาร์เซโลนานะครับแต่กลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแรกเลยนะครับที่มีการติดต่อไปหาเอเย่นส่วนตัวของทางอัลฟองโซเดวิสครับแต่เป็นการติดต่อแบบอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่อ่ะอย่างน้อยๆแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังพอมีลุ้นบ้างเลยครับกับการได้แบ็กซ้ายคนใหม่มานะครับถามว่าอัลฟองโซเดวิสดีไหมอายุปัจจุบันแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะครับแล้วเรื่องของความเร็วไม่ต้องไปพูดถึงนะครับนี่คือหนึ่งในแบ็กซ้ายที่เป็นเบอร์ต้นๆของโลกณเวลานี้นะครับคือถามว่าถ้าได้มาจะโอเคมากๆเลยนะครับเนื่องจากตอนนี้อ่ะอย่างลุคชอหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมว่าเขามีช่วงเวลาที่ดีแต่เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่หลังจากที่เขามีอาการบาดเจ็บไปลุคชอเองก็ ก็ไม่ได้เล่นแบบในฟอร์มที่สุดยอดแบบทั้งฤดูกาลอะไรประมาณนี้ครับมันก็อาจจะไปหวังพึ่งก็คงยากเลยนะครับสำหรับทางลุคชอนะครับ ส่วนคนอื่นๆที่ย้ายเข้ามาครับอย่างไทเรลมาลาเซียครับถึงตรงนี้ก็ยังไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนครับดังนั้นในตำแหน่งของแบ็กซ้ายครับผมก็เชื่อว่าตอนนี้นับตั้งแต่หมดยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมานะครับถ้าไม่นับลุคชอนะครับที่เหลือนี้แทบจะไม่มีใครเล่นได้เลยในตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่แมนยูขาดมาอย่างยาวนานครับคือถ้าเกิดได้นักเตะอย่างอัลฟองโซเดวิสมาถือว่าจะตอบโจทย์มากๆครับนั่นแหละครับก็คือ ความรู้สึกของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไอ้แบ็คเบอร์ต้นๆของโลกนะเวลานี้อัลฟองโซเดวิสครับมีใครอีกล่ะมีนูโน่เมนเดสของเปแอสเชนะครับเตโอ เอร์นองเดสพวกนี้ครับคือก็เป็นเบอร์ต้นๆของโลกถ้าเกิดได้ใครมาก็ถือว่าดีทั้งหมดเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ นี่คือความฝันนะครับแต่ว่าในโลกของความเป็นจริงนะครับนักเตะอย่างอัลฟองโซเดวิสครับลองนึกดูนะครับว่าเป็นนักเตะที่สโมสรอย่างเรอัลมาดริดก็ต้องการได้ตัวไปร่วมทีมเหมือนกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของฝีเท้าไม่ต้องพูดถึงแล้วครับฝีเท้าอย่างอัลฟองโซเดวิสครับยังไงก็เล่นกับมาดริดได้สบายความเป็นสตาร์ก็มีอยู่ในตัวแล้วที่สำคัญครับเป็นนักเตะอยู่แคนาดาด้วยนะครับโซนคอนคาเคฟครับถือว่า ถ้าได้ไปนี่โอ้โหมาดริดเองก็ชอบเลยครับช่วงหลังนักเตะที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายแล้วก็เป็นยอดนักเตะแบบนี้ถ้าเราย้อนกลับไปอย่างคิเลียนเอ็มบัปเป้ล่าสุดครับก็สามารถเซ็นสัญญาแบบฟรีๆนะครับแล้วก็ได้ซูเปอร์สตาร์ไปอีกหนึ่งคนนะครับก็แฟนบอลแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องทำใจไว้หน่อยนะครับเพราะถามว่าถ้าทีมอย่างมาดริดต้องการได้ตัวไปจริงๆครับส่วนใหญ่ก็พลาดยากนะครับแมนยูเองในนาทีนี้เรื่องของการซื้อตัวผู้เล่นอะไรต่างๆมันก็อาจจะไปเปรียบเทียบถ้าไปต้องการตัวเดียวกับมาดริดนะครับก็อาจจะเป็นรองพอสมควรนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับอย่างน้อยๆข่าวนี้นะครับมันก็ทำให้พอมีความหวังบ้างนะครับจากที่ถ้าไม่มีใครมาเชื่อมโยงกันหรือไม่มีนักข่าวอย่างสกายสปอร์ตมาตีข่าวแบบนี้นะครับก็อาจจะ เหมือนเป็นฝันลมๆแล้งๆครับมันก็คงจะได้ยากนะแต่แบบนี้ก็ไม่รู้ครับเพราะว่าทีมงานหลังบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่นำทัพโดยโอมาเบอราด้านะครับแล้วก็แดนแอชเวิร์ธนะครับใครจะไปรู้นะครับถ้าเกิดสมมติหลังบ้านแมนยูมีการเจรจาที่ดีนะครับมันก็จะมีสิทธิ์ฟลุกได้ตัวอัลฟองโซเดวิสมาก็เป็นไปได้นะครับถ้าได้มาผมเชื่อมั่นว่าแบ็กซ้ายของแมนยูไนเต็ดเกลียดไอริมเส้นด้านซ้ายครับดีอย่างแน่นอนครับแต่นั่นแหละครับก็อย่างที่เรียนไปก็อาจจะต้องทำใจไว้นิดนิดนึงในกันนะครับเพราะว่าสโมสรอย่างมาดริดก็ต้องการได้ตัวเหมือนกันแหละครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับทางอัลฟองโซเดวิสครับถ้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆทุกคนจะโอเคกันหรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายท้ายสุดครับฝากไว้เหมือนเดิมครับ Suzuki Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปีนะครับตอนนี้มีให้เลือกสองออปชันนะครับออปชันแรกครับเลือกรับส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับแล้วก็ฟรีนะครับ Suzuki Worry Free โปรแกรมนานถึง เจ็ด ปีนี่คืออีกหนึ่งออปชันนะครับให้เลือกสองอย่างครับแบบไหนก็ได้ก็คุ้มเป็นอย่างยิ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับก็ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับหากใครสนใจไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าไปได้เลยนะครับไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับไปลองขับขี่ดูนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ